สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอ้โหเป็นทางการเนาะเห็นคนสวยแล้วบอกว่าไม่ได้ยินเสียงหัวเราะนอนไม่หลับ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะมาพบมาเจอเราเช่นเคยนะคะสองผัวเมีย
สวัสดีครับ
สองผัวเมีย
สองผัวเมียสวนยางแห่งบ้านกกอก
สวนยางแห่งบ้านกกอก
ในตำนาน
ค่ะ <laughs> นะคะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
มันก็ลุบลงแบบนี้เนี่ย
ไม่มีใครไม่รู้จักสองผัวเมียสวนยางนี้นะครับ
สองผัวเมียปากดีปากกิ่ง <laughs> เขาว่า
ดั งเหมือนผู้แตกนะพี่น้องใครไม่รู้จักก็เชยแล้วนะครับพี่น้อง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
<laughs> สองผัวเมียสวนยางนั่นแหละสองหัวสูนะ
สองหัวปอดสองผัวเมียหัวปอดสู้นั่นแหละ
<laughs> นะครับพี่น้อง
ค่ะ
FC แล้วไงใครแคร์
ไม่แก่ค่ะ
ไม่ได้แคร์ไม่ได้สน
ซื่อๆอยู่
ไม่ได้สนนะพี่น้อง
ค่ะสำหรับวันนี้จะมาขอพูดเรื่องที่มันสะเทือนใจ นิดนึงนะคะกับการกระทำและคำพูดนะคะของ คน หนึ่งคนสองคนสามคนนะคะกับการที่ทำร้ายหัวอกของคนเป็นแม่นะพอลลี่ในฐานะที่ เป็นแม่เหมือนกันนะคะ กับการที่ การสูญเสียของใครคนหนึ่งแล้วมาทำร้ายจิตใจใครอีกหลายๆคนมาทำร้ายจิตใจหัวอกของแม่อีกหลายๆคนนั่นคือคนที่มีศีลธรรมแล้วเหรอ เอ่ยชื่อเลยก็ได้นะคะอียานมึงเป็นอะไรมากนักหนามึงถึงได้บูลลี่ ถึงได้บูลลี่คนที่เป็นแม่นี่ หลายต่อหลายคนแล้วนะมึงทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมากี่คนแล้ว มึงอ้างแค่ว่า มึงสงสารผู้สูญเสีย มึงอ้างแค่ผู้ สงสารผู้สูญเสียแต่สิ่งที่มึงทำนะมึงทำร้ายความเป็นแม่ของอีกหลายๆคนกูนั่งนับนั่งไล่ได้เลยว่ามึงเคยทำอะไรกับคนที่เป็นแม่ไว้กี่คนบ้าง ล่าสุด
ล่าสุด
มาบูลลี่มาพูด ทำร้ายจิตใจสาวปานก่อนหน้านั้น <coughs> ฉันก็เคยโดนนะก่อนหน้านั้นพอลลี่ก็เคยโดนป้าแตนโดนหนักกว่าเพื่อนนะคะมีน้องเปรี้ยว มาสาวปาน มาพอลลี่มึงเป็นอะไรนักหนาคนสูญเสียทุกคนมันไม่ได้มีใครอยากให้สูญเสียการสูญเสียนี่คือเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่มึงพูดหรือมึงเอามาทำคอนเทนต์แต่ละครั้งบูลลี่คนที่เป็นแม่คนนู้นคนนี้น่ะมันสร้างความ เสียใจ สร้างตราบาป ให้กับคนอื่น หลายๆคนแทนที่จะสูญเสียแค่คนเดียว แทนที่จะสูญเสียแค่คนเดียวมึง มึงบอกว่ามึงเห็นใจผู้สูญเสีย แล้วมึงไม่เห็นใจคนที่มีหัวอกความเป็นแม่บ้างเหรอ เพราะว่าทุกคนก็มี ผู้คนมีลูกสิ คนที่มึงพูด หรือว่าคนที่มึงทำร้ายจิตใจ พูดทำร้ายจิตใจ เขาก็เป็นแม่เช่นกัน เพียงแค่ว่าเขายังไม่ได้สูญเสียเฉยๆ แต่สิ่งที่มึงทำมึงพูดนะมันยิ่งกว่าสร้างความสูญเสียให้เขา อันนี้ข้อยบ่พอใจมากๆ เลย ไม่พอใจมากๆ มึงไปไตร่ตรองดูนะ ยานนะ มึงไปไตร่ตรองดู ก่อนหน้านี้บูลลี่ป้าแตน นู่นนี่นั่น บูลลี่น้องแอดมิน บูลลี่น้องเปรี้ยว บูลลี่ลุงหว่าง บูลลี่เรื่องน้องตอง บูลลี่กูเรื่องน้องเจ้าคุณ ทุกคนที่มึงบูลลี่มา ถึงจะไม่ได้รับการสูญเสีย แต่สิ่งที่มึงพูดน่ะ มันสร้างความสูญเสียให้แก่จิตใจ มันยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะว่าการสูญเสียของคนที่มึงบอกว่ามึงสงสารผู้สูญเสียน่ะ มันไม่ได้ พวกคนที่มึงพูดถึงน่ะ เขาไม่ได้เป็นคนสร้างให้ เขาไม่ได้เป็นคนสร้างความสูญเสียให้กับผู้สูญเสีย สิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มึงจะอะไรนักหนากับคนอื่น คนที่มึงบูลลี่นะ มันไม่ได้เป็นคนที่สร้างความสูญเสียให้กับผู้สูญเสีย แล้วมึงเกี่ยวอะไร มึงเกี่ยวอะไรด้วย แต่ละคน แต่ละคน แต่ละท่านที่มึงมาสร้างความเสียใจให้เขา มาพูด มาเอาคำพูดมาสร้างความเสียใจให้เขานี่ มึงไปคิดดูดีๆ คนแบบนี้เหรอมีศีลธรรม กูว่าคงไม่มีหรอกถึงจะพูดแบบนี้ได้ มึงไม่มีความเป็นคนแล้ว อันนี้กูตำหนิมึงอย่างมากอย่างแรงด้วย มึงเรียกเขาอีนั่น เรียกเขาอีนี่ พูดใส่ลูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ไปตายอย่างงู้นอย่างนี้ ความสูญเสียมันไม่มี มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่สิ่งมันเกิดขึ้นแล้ว ก็แค่อยากให้ยอมรับความเป็นจริง เขาไม่ได้มีความผิด เขาทำตามกับตัวบทกฎหมาย เขาไปเป็นพยาน เพราะว่าเขาถูกเชิญไปเป็น และเขาก็ไม่ได้พูดโกหกหรืออะไร เขาก็พูดในสิ่งที่มันเป็นไปเป็นมา กลับกัน คนที่ออกมาดิ้นดิ้นดิ้นนี่ มันคืออะไร คือยอมรับความจริงไม่ได้เหรอ อยากได้คำตอบที่ถูกใจ แต่ไม่ได้อยากได้คำตอบที่ถูกต้อง ไหนบอกว่ามาเรียกร้องความยุติธรรม ทุกคนกำลังหาความยุติธรรมแล้วก็หาความจริงให้ แต่คุณออกมาต่อต้าน ไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้มันได้ความจริง อยากให้ได้ในสิ่งที่คุณถูกใจ ทุกคนตอนนี้กำลังพยายามทำให้เรื่องนี้มันกระจ่าง ด้วยความจริง แต่คุณไม่ยอมรับ อยากได้แต่คำตอบที่ถูกใจตัวเองเท่านั้น อยากให้ไปในทิศทางที่ตัวเองอยากได้เท่านั้น นั่นมันไม่ใช่เรียกความยุติธรรม มันไม่ใช่เรียกร้องความยุติธรรม แต่นั่นมันเป็นการเรียกร้องความถูกใจของตัวเอง ใช่ค่ะ ผู้สูญเสียเราเข้าใจหัวอกของผู้สูญเสีย แต่ในเมื่อสิ่งที่มันเสียไปแล้ว มันเกิดไปแล้ว แล้วมันก็เอาคืนไม่ได้แล้ว ทำไมคุณจะต้องสร้างความเดือดร้อนไปให้คนอื่น เราเข้าใจ เราเห็นใจในการสูญเสีย แต่ทำไมอ่ะ ทำไมไม่จบที่คุณคนเดียว ทำไมสร้างความเดือดร้อนไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็อยากให้เข้ามาฟังแล้วก็อยากให้คิดด้วยแหละ เปิดใจเปิดหูเปิดตารับฟังเหตุผลแล้วก็ข้อมูลหลักฐานด้วยนะ เราไม่ใช่แค่พูดกันลอยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมีหลักฐาน มีหลักฐานยืนยันแม้กระทั่งผลทางการแพทย์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักฐาน เราไม่ใช่แค่ว่ามาพูดลอยๆ โต้กันไปโต้กันมา เปิดใจเปิดหูเปิดตานะ รับรู้รับฟังด้วย ไม่ใช่มีแต่เอาแต่อคติในใจมาตัดสินแต่ละคนแต่ละอย่าง ค่ะ แล้วทุกวันนี้น่ะ ทุกวันนี้ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วบ้านเมืองเป็นแบบนี้น่ะ อยากให้มาดูนะอียานะ ว่ามันเกิดขึ้นเพราะใคร อย่ามาโทษฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีแต่ทำคอนเทนต์ต่อจากฝั่งนู้น คนที่เริ่มก็คือฝั่งนู้นนะ ทุกครั้ง ตัวความที่ไหนมาพูดถึงเรื่องพยาน กูถามหน่อยเอา ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมั่นใจ ตัวเองจะออกมาพูดทำไม คนที่ออกมาพูดก่อนก็คือใคร คือฝั่งทางนู้น เราก็แค่หยิบคอนเทนต์ต่อมา มาแย้งมาแก้ในสิ่งที่เขาพูด เรื่องนี้คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ กับการที่มาบูลลี่ความเป็นแม่ของคนอื่น เข้าใจในเรื่องของคนสูญเสีย เข้าใจ เห็นใจ เห็นอกเห็นใจนะ แต่อันนี้คือพูดให้ทั้งคน ทั้งผู้สูญเสียได้ฟัง แล้วก็ทั้งอียาที่เอามาเล่นนะ ไม่รู้ว่าเล่นหรือเอาจริง จะพูดบูลลี่ลูกเขาอย่างงู้นอย่างนี้ อยากให้ลูกเขาตายอย่างงู้นอย่างนี้ จะต้องให้มีการตายกี่ครั้งถึงจะสาสม ถึงจะพอกับการสูญเสียของคนนี้ กูถามมึงหน่อย อยากให้เด็กทุกคนนี้ตายใช่ไหม ถึงจะสาสม ถึงจะพอกับการสูญเสียของคนนี้ ทุกคนเกิดมามันย่อมเป็นคน มันจะต้องได้รับการคำว่าสูญเสียทุกคน ต้องยอมรับให้ได้ คุณไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสีย คุณไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสีย คนอื่นสูญเสียก็เยอะแยะ ฝากให้คิดค่ะ เล่นมันก็เล่นเกินไปแล้ว
แต่มันจบตรงนี้
คอนเทนต์ก็คอนเทนต์มากเกินไปแล้วค่ะ มันลามไปหมดแล้ว ทุกวันนี้มันเป็นไฟลามทุ่งเพราะอะไร ไฟลามทุ่งเพราะคนอื่น คนนอกพื้นที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ มันยิ่งมาสร้างความแตกแยก มาสร้างความแตกร้าวในคนในชุมชนนะ ถ้าผู้สูญเสียหรือเจ้าภาพหรือใครก็ตามที่อยู่ฝั่งนู้น ยังเห็นดีเห็นงาม กับการที่ คนข้างนอกได้พูดมาพูดแบบนี้กับคนในชุมชนตัวเอง ก็แสดงว่า คุณ เห็นดีเห็นงามกับเขาด้วย ตอนนี้เมื่อก่อนคุณเคยบอกว่า ทำไมไม่ห้าม เวลามีคนมาด่าตามาด่าตามาด่ายาย ณ ตอนนี้น่ะ ข้อยก็ขอใส่คำถามนี่ คุณคือบ่ห้าม คนของคุณที่มาต่อว่าคนในหมู่บ้าน มาสร้างความแตกแยก นะ ก็อยากได้คำตอบเหมือนกัน ค่ะ